โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบาลูก
เบาเบา อ้าวเฮ้ย มันเกี่ยวยังไงกันเรื่องมันยังไงนะ
อะไรเนี่ย อะไรอยู่ดีๆคุณจะ
เรื่องมันแล้วยังไงกัน
อะไรอยู่ดีจะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ขนลุก
สวัสดีทุกคนนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็อยู่กับผมเก่ง ธชย
สกอตตี้ครับ
นิดนึงค่ะ
วันนี้นะครับเราได้โจทย์มาว่าให้มาเอ่อ react นะครับซีรีส์วายนะเป็นสาววายไหม
ไม่
เป็นสาววายไหม
ไม่
อ่ะนี่เป็นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราจะลองมา react ดูเขาบอกว่าเป็นเป็นเอ่อ trailer เป็นตัวอย่าง
สิบเจ็ดนาทีอ่ะ
สิบเจ็ดนาทีปกติ trailer มันแบบอะไรมันนานขนาดนี้สิบเจ็ดนาทีอ่ะเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับปกติเคยเคย ร้องประกอบซีรีส์วายแต่ไม่ไม่เคยได้มานั่งดูหรือว่าดู trailer หรืออะไรเนี่ยเรามาลองดูกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะเป็นยังไงชื่อเรื่องว่า Heart by Heart โอ้โหอันนี้ดูหน้าปกก่อน
เป็นจุ๊บจุ๊บกัน
อ่ะดูจุ๊บกัน
สิบเจ็ดนาทีกับหน้าปก
อะไรน่ารักจัง
ถ้าปกเป็นผู้ชายจุ๊บจุ๊บกัน
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู trailer กันเลยนะเพราะมันสิบเจ็ดนาทีนะ
อือฮึ
เราเราจะดูแบบไม่หยุดเลยนะโอ เคไหม non stop โอเคพร้อม
No stop โอ เค
อ่ะไป ช่องสาม
เอช ดี
เมื่อกี้ดูปกเขิน
halftoast ส้มนุก ส้มนุกมั้ง ส้มนึกส้มนุก
ตลอดเวลา
สมนึก
สิบแปด ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยรู้เลยว่า
นั่งกันนั่ง
ในร่างกายของผม มันมีบางสิ่ง
หล่ออยู่เด้อ
ที่แม้แต่สมองก็ควบคุมไม่ได้
คือหรือเรารู้อยู่แล้วมันจะเป็นเรื่องว่ามันก็เลยเตรียมเตรียมแบบเตรียมเขินมาก
ไม่มันมันมันบิวมาอยู่
อ๋ออ๋อ
มันบิวอยู่
วุ้ยสวยนะ
สวย
โอ้ย
ของดีอ่ะ
สมนึกจริง
อยู่ slow motion
โอ้ย หัวใจเต้น
เฮ้ย
วัดใจ
ว้ายไม่นะ
โอ้ย
น้องชายฉัน
ฟันฟัน
อุ๊ย
ตายแล้ว
เคลียร์
เลือดออก
โอ้ยเห็นนมว่านด้วย
ออเคลียร์
อุ๊ยว่านว่านเลิศอ่ะว่านเลิศ
ว่าแสดงดีมาก แสดงดีมากนอนอย่างเหมือน ตายอย่างจริงเฮ้ย
โอ้ย
ว่านตาย
ว่าน
ว่านก็คือผอมมากนะ
เออกินข้าวมั้งไหมลูก โอ้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอ้ยว่าผ่าตัด
เอ้า
ไม่ไม่ใช่ว่าน
อีกคนนึง
เขาเอาอะไรไปอ่ะ
เอาหัวใจแน่เลย
หัวใจจริงด้วยวิก็จริงจังอยู่นะ
Heart by Heart the Series เป็นเรื่องกับหมอหรือเปล่า
ไม่น่าจะเรื่องหัวใจเป็น
นม
เฮ้ย
เสียงการเต้นของหัวใจเนี่ยปกติดีอยู่นะ
คนคนที่
ไม่มีอะไรต้องกังวล
คนที่เป็นลมเมื่อกี้
ใช่
ไงไอเด็กคณะคนใหม่ไม่คิดจะลองกันบ้างไง
อะไรคณะคนใหม่นะ
ไอ้แท็บมึงไม่ต้องมาจับกูเลยเดี๋ยวยูโรมันก็จิ้มกูมึง
เปิดเสียงได้
กอดหน่อยเองกูไม่ชอบ
โอ้ยแกสองตัวมันเรือผี อย่างฉันอะต้องนู่น
สีซีรีส์เน้นแบบสดใสเนาะ
อ่า
ดูดิการแต่งกายอะไรเงี้ย costume เขา
เออ
อ่า
เออ
เออ
อ่า อ่า
เฮ้ยคนนี้น่าคุ้นมาก
อืม
อันนี้คือชุดเด็กโรงเรียนมหาลัย
ไม่แบบ feel แบบอินเตอร์อินเตอร์
ต่างประเทศ
อินเตอร์
นายเหรอ โนบิ สนใจจะเป็นสมาชิก เอฟ ไฟ ของพวกเราไหมล่ะ
เอฟ ไฟ
คล้ายๆ เอฟ โฟร์ ไง
อ๋อ
เอฟ ไฟว์ ไปเลยจ้ะ
เฮ้ยเอาหน่อย
แต่เขาแต่งหน้ามันขึ้นคอนเสิร์ตเลยนะเขาแต่งหน้ามันขึ้นคอนเสิร์ตได้แต่งหน้ามาเรียนอ่ะ
โดบีนี้น่าจะมาจากโดมิตะไหมดูจากชุดสีเหลืองใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพระเอกชิโนบิใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคเอานางเอกนางเอกชิโนบิ
คนนี้หล่อ
สำหรับลูกค้าเลือกกรุ๊ปเอครับ
เอาเอาจอยออกได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนนี้น่าคุ้นอีกแล้วอะทำไมหนูคุ้นเขาไปทั่วเลยวะ
เล่นหนังพี่โพสอยู่
เนี่ยใช่ไหม
อืม
โอ้ my god
มองอะไร ไม่เคยเห็นคนถอดเสื้อเหรอ
อันนี้คือคนที่ไปรับเมื่อกี้
อันนี้คู่เอกเลยปะ คู่นี้
ใช่นะ
พี่ฝุ่นขอบัตรคืนนะครับ
อันนี้เหรอ
ใช่พี่
อะไร
จับค้างแล้วหนึ่ง
ไม่มีใครเขาสอนหรอ
เออ
ว่าเวลาคุยกับคนอื่นนะเขาต้องมองหน้าด้วย
เฮ้ย
หรือหัวใจของผม
หูแดงหมดแล้ว
กำลังส่งสัญญาณบางอย่าง
แสดงดีแสดงว่าเขินจริง
เขินจริง
หรือเขาทำให้หูแดงจริงอะแบบเพื่อความเรียว
แดงจริงด้วย
ฉันขนลุก
สวัสดีครับ ผมพายุครับ ผมฟ้าผ่าครับผม อยู่กับพวกเราสองคนครับในรายการเรื่องดีๆทั้งนั้น
ฟ้าผ่า
แล้ววันนี้ครับผมพายุ ครับมาเก็บตัวที่นี่ครับที่ทะเล
แอบมองนะ แอบมีใจหรือเปล่านะ
รูดซิปโชว์แล้วหนึ่ง เฮ้ยเขาจะจ้อง แน่เลย
แต่ว่าใดๆคือ ผ้าเช็ดตัวแบบนี้
เฮ้ย
เล่นอะไรของมึงวะเขาดูดกันเว้ย
โอ๊ยแต่หนูก็ชอบแทะนะ ว่าไปอ่ะ อ๋อแต่ดูดแล้วมันหล่อดูดแล้วหล่อ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูโทรหาใหม่
มีตัวโกงแน่เลย
เสร็จกูแน่โนบิ
เฮ้ย
คุณหมดแก้วดิวะ
ต้องโดน อะไรสักอย่าง อ๋อโดนวางยา
โดนมอมหรือเปล่า
โดนมอมโดนมอม
ใจเย็นก่อนโนบิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนบิเบา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบาลูก
เบาเบา
โนบิ
ความสุขของเราคืออะไรอ่ะ
ก็น่าจะเป็นการที่ได้ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวละมั้ง แค่นี้ก็
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม อ่ะ
นี่ละ
เขาอาจจริงๆเขาอาจจะแค่ร้อนก็ได้ เขาอาจจะแค่ร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฝันหรือเปล่า ภาพมันดูฟุ้งๆมันอาจจะฝันหรือเปล่าเมื่อกี้
ตั้งแต่กินเมายาไง
อ๋อ
เมายาแล้วก็
นั่งเลยดิ
กลายเป็นแบบนี้
โดนเมาแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยพวกเราดูในโทรศัพท์ดิ
อุ้ย
คิดหรือเปล่า
แอบ ถ่ายแล้วหนึ่ง
ว่าคนไหนโดนสเปคผม
ไอ้นี่มันร้าย
คนละแก๊งกัน
โอ้ย
อุ้ยฉันขนลุก อุ้ยโอ้ย
มึงทำเหี้ยอะไรกันวะ
แล้วมึงทำเหี้ยอะไรล่ะครับ
อุ้ย
น่าจะเป็นยาแบบยาปลุกเซ็กแน่เลย
ใช่ใช่เพราะว่านางดูแบบ
กระหาย
กระหายมาก
สิ่งที่มึงทำมันระยำมาแล้วนะเว้ย ระยำเหรอ คนอย่างมึงมีสิทธิ์มาด่ากูระยำ ไอเด็กกำพร้า
มีฉากแอคชั่นด้วย
มีบูด้วย
โอ้เออ
เลิศนะ
โอ้
เรื่องดีนะ
เฮ้ยเป็นอะไรกันวะ เฮ้ยพี่สองคนใจเย็นดิพี่บุญ
เฮ้ย
ไม่นะโนบิ
คือไทย จะให้น้องทำทุกอย่างไม่ได้นะ
เป็นทุกอย่างแล้วอะ ตกน้ำ
ตกน้ำกันแล้ว
อ๋อเขาจะให้มาจูบ
โอเคโอเคโอเคเรื่องไม่ได้ดี
อย่าแกล้งน้องได้ไหม
ใช้จนเละไปแล้ว
ไม่เอานะกลับกันกลายเป็นตัวนี้เป็น
พระเอก
พระเอกนะ
โอ้เราก็ไม่รู้เนาะ
เออ
ไม่หรอกเขาได้กันแล้ว
แกใช่ไหม คุณจะได้เห็นไง ลูกชายคนโปรดของคุณอ่ะมันเป็นคนยังไง
เฮ้ยเขา
พ่อใคร
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันหรือเปล่า หรือคนละแม่อะไรอย่างงี้
เอออาจจะเป็นแบบในครอบครัว
ใช่
น้อยไปก็ไม่ใช่ลูกคุณสิครับ ทำไม
คนในโรงพยาบาลก็คือเก่งนะข้างหลัง
มีผมเป็นลูกอีกคน
อ๋อใช่ใช่น่าจะเป็นแบบ ลูกพี่ลูกน้องลูกเอ่อคนละแม่
ตึงอยู่นะ
ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้นี่
ช่วยไม่ได้ เธอมันโง่เอง บาย
แก๊งห้าไฟเขาเปิดกาแฟร้านกาแฟ
ไม่ใช่คนละแก๊งกัน
อ๋อเหรอ
อ่า อ๋อเขามีห้าคนเขาเลยจับคู่กันหรือเปล่า เอฟ ไฟ แบบเออ
แปลเหรอ อุ้ยสวยว่ะภาพนี้
อะไร
นี่คู่รองเหรอ
น่าจะอีกคู่หนึ่ง
คู่นี้ดูดีนะ
ชอบท้องฟ้าไหม
แต่เขา cast ดีนะแต่แต่ดูครั้งแรกแล้วมันยังแยกไม่ออกอ่ะเพราะหน้าเหมือนกันอยู่
อันนี้อันนี้เป็นคู่รองใช่ไหม
คือตอนนี้เริ่ม อันนี้
รู้ไหมท้องฟ้า มันเหมือนชีวิตคน
อันนี้มัน trailer ไงถ้าเราไปดูจริงๆเรา
อาจจะอาจจะแยกออก
มีมืดครึ้มมีฝนตก แต่รู้ไหมว่าท้องฟ้ามันมีดีอยู่อย่าง
อืม
อะไรอ่ะ คือมันไม่มีเจ้าของไง
เฮ้ย
เฮ้ย
คู่นี้ดีนะ
ท้องฟ้าไม่มีเจ้าของแล้วยังไงต่อนะ
ก็คือแบบ
ให้มองท้องฟ้า
ก็
เพราะท้องฟ้าไม่มีเจ้าของ
ก็คงไปแอบชอบไง
อืมอืม
คน คนที่แอบชอบเขามีเจ้าของแล้ว
นี่ย้อนวัยแล้ว
ตั้งหลายอย่างทำไมพับอยู่แต่แบบนี้ จะพับแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นหรอก อ่ะแลกกัน
คู่เมื่อกี้แน่เลย
เหรอ
ใช่
เราให้ใจฝุ่นไปแล้วนะ
อ๋อฝุ่นนี่ไง
พระเอกปะ
ฝุ่นใช่พระเอก
ใช่พระเอก
โดบิ
ไม่ใช่โนบิ
ไอ้เนี่ยโนบิป่ะ
แน่นอน ฉันเริ่มประติดประต่อเรื่องราวได้ละ
เราอยากอยู่กับฝุ่นที่นี่ตลอดไปเลย
เฮ้ยนี่มัน
ท่าอะไรอ่ะ
Infinity
อ๋อ
มองตาไปแล้วนี่ มองตาไปได้แล้ว ทำไมยังไม่มองอีกอะ
ไปเที่ยวกันไหม
ไปดิ
ไปต่อ
คนไหนลูกพี่ชายวะแล้วคนไหนลูกพี่ชายอ่ะ
ฮะ
คนไหนเป็นลูกพี่ชาย
ลูกพี่ชาย
ลูกพี่ไอเนี่ย
คนไอคน
นี่ไง โนบิไง
โดบิ
อ๋อโนบิเป็นลูกพี่ชาย
ใช่
มันมีบลูทูธแล้วป่ะ
ไม่มันไม่ฟินไง
อ๋ออ๋อก็ต้องมีสายหน่อย
มันต้องมี
กูว่าต้องมีคนถามอ่ะ
เนี่ย
ไม่ต้องมีแบบต้องมีอีกต้องมีอีกต้องมีคนถามตรงสายเนี่ยต้องมีอีกอ่ะเดี๋ยวต้องมี
อ๋อ คนประเภทนะ
เอ่อคนประเภทหนึ่งซึ่งเนี่ยประเภทนี้เออ
วะ
คนเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
อยู่เพื่อ รักใครสักคนมั้ง
เขินอยู่นะ
เฮ้ยดีไหมเนี่ย อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ ผ้าโปกผ้าโปก
อ๋อพับปอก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 
ผ้าโปก
ปากลอกอยู่นะเห็นไหมมีปากลอกอยู่นิดนึง
ทำไมไปดูอ่ะไม่เห็น
<laughs> เอาไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
เฮ้ยหัวใจเต้น
หัวใจเต้นอีกแล้ว
ฉันจะพา เธอไป ก็ฉันว่า
เฮ้ย
เอา
รู้ไหมมันทำอะไรลงไปอ่ะเกือบทำให้น้องบีต้องออกจากมหาลัยนะเว้ย แท็บมาดิ
คน คนนี้ชอบโนบิ
ปล่อยดิวะ
อ
แน่เลย
ไม่
ืม
เลยมาโกรธ
สำนึกผิดบ้างเหรอ จะไปยุ่งทำไมวะ นี่เรื่องของพี่ฝุ่น ถ้าจะต่อยไอ้ฝุ่นนะนะ ก็ต่อยพี่ เออ รักกันมากใช่ปะเออ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย มันเกี่ยวยังไงกันเรื่องมันยังไงนะ
อะไรเนี่ย อะไรอยู่ดีๆคุณจะ
เรื่องมันเล่ายังไงกัน
อะไรอยู่ดีจะมาโบ๊ะไปอย่างนี้ไม่ได
เดี๋ยว อะไรก็คือบ้าบ้าไม่ได้ดิ
้
เดี๋ยวก่อน
ขึงจับขึง
คือนึกอยู่ดีๆก็อยากจะทำอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนแต่เนี่ยอันนี้เกินไปจริง
เออ
อันนี้เกินไปจริง
เป็นการอยากให้สงบสติอารมณ์ไง ขึงเขาเรียกขึง
เหรอ
อะไรอ่ะ
เอ้ยแถม
ไม่จะเสียงมันได้วะ
เรางงไง
อันเราอาจจะมาดู trailer ไง
ใช่มันตัดมา
ของจริงอาจจะแบบแบบมีการปู
มีเรื่องราวมาก่อน
เกลียด
แต่คุณ
พี่ได้ยินปะ
งงเลยมาอย่างนี้
เกลียดพี่
อืม
เนี่ยอ๋อมันแบบมันตัดให้แบบนั่นๆไง
แต่เคมีเขาก็เข้ากันอยู่นะ
เฮ้ยแต่ที่เมื่อกี้แบบ
แบบพอดูท้ายๆอ่ะ
แอบเหมือนไอ้นี่เลยนะไปไหนได้บ้างขอไปข้างๆได้ไหม
เออเหมือนเพลงแบบไปไหนได้บ้างขอไปยืนข้างๆได้ไหมเหมาะจะเป็นแบบ
เอ้ยเพลงดีนะ
โอ เอส ทีเพลงเนี้ย หรือกูรักมึงได้ยินไหมกูรักมึงเออเหมาะอืม
เออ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 ได้นะเหมาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปทุกๆที่
อีกคนนึงอีก
โดบินี่นี่
โนบิ
ใช่เขาทะเลาะไงเขาทะเลาะไง
โนบิเขาเขาแซ่บนะเขาแบบว่า
เออเขาแซบนะเขาเรียบร้อยเอ้ย
เป็นดาวนะ ใครอีกอะนะ พี่พัดตายว่ะพี่พัดไม่รอด
พี่พัดคือ อ๋อคือคนนู้นป่ะคนสักป่ะ
เหรอ
ที่เป็นตัวโกงที่เราคิดว่าเป็นตัวโกงอะนะ
ไม่รู้อ่ะ จำชื่อยังไม่ได้แล้วก็ เหมือนไม่ใช่นะ
ผมรักพี่นะ
มาไงอ่ะหนู อุ้ยเหมือนว่านเลยเมื่อกี้ ว่านอีกแล้ว
ข้าจะต้องเลือกรักใครสักคน
คุณจะใช้สมอง หรือว่าหัวใจ
หยุดหายใจ
อื
ขนลุก
ทันที
ม
อยู่
ที่เธอมอง
โอเค
โลกหมุนวนโคจรก็หยุดไปดาวนับร้อยนับพัน
เพลงเพราะเลยนะ
หยุดเคลื่อนไหวหยุดหัวใจทันทีแค่เพียงได้มองตาเธอ
ใช่
เป็นไง
ก็ดูเพลินๆดีสิบเจ็ดนาทีดูเหมือน
เออ
ใช่
ว่องไว
อืมแต่ต้อง
ตอนแรกตอนแรกคิดว่านานแต่
นาน
อืม
ไว
แต่เดี๋ยวต้องลองไปดูนะว่าเรื่องเรื่องจริงเป็นยังไง
ใช่
เพราะเหมือนบางฉากมันต้องขยายอีกสักหน่อยเรื่องเรื่องปูอารมณ์อะไรแบบเนี้ยแต่ casting เขาดีนะ
ดีดีพี่
อืม
รอเราก็พอ
เด็กหน้าตาดีหมดเลย
ใช่
อืม
ชอบมีน้องว่านด้วย
เออดีดีที่สุดก็คือมีแบบ
<laughs> อ่า
แบบเด็กในค่ายนะครับรามคาย
ใช่
อ่าแล้วก็
ชอบชอบสีของเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
<laughs> อือฮึ
มันจะ
อืม
มันจะคือเหมือนเป็น เน้นความ สดใส
อืม
ใช่ไหมแต่ละตัวละครจะมีสีเหมือนเป็นสีเฉพาะตัวเองอะ
อืมแต่ แต่ตัวนายเอกดูแบบ <laughs> มีไฟนิดนึง
มีไฟนะจริงๆคือนาง
ไฟ
เรียบร้อย นางดูเรียบร้อยนะ
เออ
คือคือ character วางมาอาจจะดูเรียบร้อยแต่
ไม่คือ
ก็ไม่นะ
คือเรารู้สึกว่า character คือ คือมันเรียบร้อยอะแต่พฤติกรรมมันแบบ
ใช่
แต่ไม่รู้คนอื่นคิดไหมไง
อ่า
เออแต่มันก็คงจะสนุกถ้าเกิดแบบพอฉายไปแล้วคนแบบ
ใช่คือไม่หรอกจริงๆจะจะให้มาแบบนิ่งทั้งเรื่องมันก็ไม่ได้ไงมันก็ต้องแบบ
มันมีไหมวะคนแบบเนี้ย ไม่แต่เสื้อผ้าอะไรมันเอื้อหมดไงเอื้อให้เป็นแบบว่า
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยหรือว่าคนทำเสื้อผ้าเอาเอาไฟมาใส่โยไง
<laughs> โยโย่
<laughs> คนทำเสื้อผ้าคือเอาแบบเอารสนิยมตัวเองเออเอาแบบเอามาใช้หรือเปล่าอะไร
สุมไฟในตัวฉันเออ
แต่ภาพรวมก็โอเคอยู่เลย
ดีนะชอบ มีฉากให้แบบว่าตื่นเต้น
เออมีมีความผสมแอคแบบ
เยอะ
action แล้วก็แต่แต่ไม่แต่ไอไอที่ไอไฟอาจจะแบบเฮ้ยหรืออาจจะเปิดมาแล้วเป็นแบบว่าบอยแบนด์หรือเปล่าในเรื่องแบบอาจจะผสมแบบ entertainment หลายๆอย่าง
เออ ใช่ ใช่ใช่หนูว่าเขาเอาเอาหลายๆตัวละครเข้ามาเพื่อจะเอามาปูไว้ก่อนว่าฉันมีมีอะไร
อืม อืม
อย่างเงี้ยก็ต้องต้องไป
หรือจูบมันเยอะเกินเราก็เลยรู้สึกว่านางเอกมันแบบดูแบบ
จริงเหรอไม่หรอก
เปลืองเนื้อเปลืองตัว
คือซีรีส์ซีรีส์วายอ่ะคือเคยดูผ่านตามาบ้างซึ่งซีรีส์วายก็
เปลืองเนื้อเปลืองตัว
ฉากแบบนี้มันต้อง
มันมีเรื่องอื่นไหมที่นางเอกเรียบร้อยแบบนี้อันนี้มันเรียบร้อยเกินปะหรือเราไม่เคยดูวะ
ขยี้ ไม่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 มีไม่มี
มันดูทำเรียบร้อยเกินอ่ะ
ไม่มีหรอก
มันดูทำเรียบร้อยเกินอ่ะมันดูแล้วหงุดหงิดอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ คือเขาตั้งใจแหละหนูว่านะ
อืม
ตั้งใจให้เราหงุดหงิด
เพราะเขาต้องไปเจอกับหลายคู่ไง
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ให้ให้คนแบบ
ไม่นะ
เออ
ต้องคนนี้จะต้องอะไรอย่างงี
ใช่
อืม้อืมแต่ดีนะดีนะเพราะมันสร้างแบบมันสร้างสำหรับเราอ่ะเราเราเรา ปกมันมันมีมิติที่ไม่เคยเห็นจากเรื่องอื่น เพราะว่าเราเราเหมือนที่เราเคยดูอ่ะคือเหมือนที่เราร้องบางเรื่องอ่ะเนี้ย
ใช่ อือฮึ
ซีรีส์วายของเราก็จะมันก็ชัดไปเลยแล้วตัวละครมันก็จะคือความวายมันก็จะมีมีมีสูตรของมันอยู่แล้วแต่อันเนี้ยที่เราบอกหงุดหงิดเพราะว่ามันดูรู้สึกว่าแบบ
ใช่ใช่
ตัวเนี้ยมันไม่ มันเป็นนายนายเอกยุคใหม่มั้งที่แบบกูเรียบร้อยด้วยแล้วกูก็แบบ
มีไฟด้วย
ทุกที่
ที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีฉากหัวใจอะไรด้วยนะ
คือฉากผ่าตรงผ่าตัดดีนะดูภาพแบบไม่ได้แบบไม่ไม่แย่เลยดีเลย
เออดีดี
ไม่แล้วมุมที่เขาเลือกแบบไอตอนที่วิ่งที่ทะเลอะไรก็สวยหมดเลย
ใช่
อืม แต่นางเอกก็ทำหมดนะ คือ
เป็นทุกอย่างให้แล้วตกทะตกทะเลก็แล้วอะไร
นอกจากเออ อืมเออ ฉาก erotic ก็ดีก็โดนหรือว่ากูจะตกทะเลกูก็ตก
ฉันก็เล่นฉันก็ ฉากจะร้องจะแบบ
เออกูขับรถอืม
พี่ฝุ่นพี่ฝุ่นก็ดี
เออทำทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเพื่อนางเอก
อ่ะเดี๋ยวต้องลองดูอ่ะเขาฉายกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะที่เราดูกัน
ใช่ใช่จริงๆน่าน่าติดตามมากอยากให้ไปดูกันเยอะๆเราก็รอดูเราก็เป็นคนหนึ่งที่รอดู
อยากดูต่อเนาะ
แต่แต่กิมมิคเขาเหมือนกับแบบ มันต้องน่าจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องหัวใจ เพราะมันผ่าตัดหัวใจแล้วชื่อ Heart by Heart แต่ว่าเราเชื่อว่าเรื่องราวต่างๆจะถูกเล่าในในในซีรีส์เต็ม
ใช่ ใช่ ในซีรีส์เต็ม
แล้วก็เป็น on ในฟรีทีวีด้วย ซึ่งปกติมันก็จะแบบจะเป็นเหมือน
อือฮึ
คือคือเป็นช่องฟรีทีวีที่เป็นช่องหลักจริงๆอ่ะ ซึ่งซึ่งซึ่งแสดงว่ามันถูกการสกรีนอะไรหลายๆอย่างแล้ว
อือฮึ
ดังนั้นน่าน่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่ที่ควรจะติดตามอะไรเนี่ย
ใช่
แล้วเป็น casting ใหม่หมดเหมือนเหมือนดาราบางคนที่ที่เราเคยเห็นเออก็ก็ยังถือว่าเป็นแบบดาราหน้าใหม่ที่แบบในแบบที่ยังเคยเห็นเลยเนี่ยไม่ค่อยมีแบบ
หน้าใหม่ ใช่
<coughs> mass mass ที่แบบเคยเห็นมาแล้วอะไรเนี่ยไม่ก็เลยเป็นข้อดีก็คือมันก็จะไม่ช้ำ
ใช่ ใช่ได้ดูอะไรใหม่
แต่ความยาก อืมแต่ความยากคือเหมือนกับที่เราบอกคือเราดู trailer เราก็ยังรู้สึกว่า
ๆเราจะจำหน้าใครไม่ได้
เออ casting อะหน้าตาดีมาหมดแต่
ใช่
พอจำนวนมันมาเยอะยืนยืนรวมๆกันแล้วเราก็จะเริ่มงงว่าเฮ้ยอันนี้มันแก๊งเดียวกับแก๊งนี้หรือเปล่าแก๊งนี้มัน
ใช่ใช่เรา
แล้วยิ่งจำนวนมันเท่ากันอีก ก็เลยเอาห้าอีกอ่ะห้านี่มาอยู่ในนี่ก็เลยเออ
อือฮึ
อาจจะต้องรอดูสัก
คนเดียวกันไหม
อีพีสอง
ต้องดูเต็มอ่ะเพราะว่ามันถึงจะแบบวางตัววาง
อีพีใช่ เดี๋ยวก็จะ
character มาเรื่อยๆไงอันนี้มันตัดตัดตัดใช่ไหมเราก็เลยจะแบบงงนิดนึง
ใช่
อืมอืม
อาจจะสักอี พี สอง อี พี น่าจะจำได้แหละ
ใช่ใช่
อืม
นอกจากมี
มีว่านแล้วมีภู
มีว่านแล้วนะจริงๆก็รู้อยู่ว่านว่านก็ต้องคู่กับใคร
ภู
คู่กับภู
ใช่เพราะเรื่องนี้
ว่าว่าจะเป็นโนบิเหรอ
มาหรือเปล่า
<laughs> ว่าเป็นโนบิเปล่า
เอ๊ะหรือยังไง
ว่านคือหัวใจโนบิ
ว่านคือ
หัวใจโนหัวใจ
หรือ
ว่าน
ว่านอยู่ในโนบิ
ภูจะเป็นโนบิเหรอ
ไม่หัวใจของว่านอยู่ในโนบิ
หัวใจว่านอยู่ในโนบิ
ภูก็เล่นด้วย เดี๋ยวต้องรอดูเพราะอย่างใน
กูก็เล่น
trailer ไม่มีภู
ใช่ก็คือเป็นอุ๊ปส์ไว้
คิดว่า คิดว่าภูอาจจะเป็นฝุ่นตอน
ตอนเด็ก
ตอนเด็ก
อ่ะน่าจะใช่
อืมหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะใช่
ต้องรอดู
อ่ะโอเคโอเค ประมาณนี้นะครับ อ่านี่เป็นคลิปครั้งแรกเลยนะครับสำหรับการ
ค่ะ
react นะครับ แล้วก็เป็น react series Y ด้วยนะครับ ก็เอ่อผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าเอ่อคำไหนแบบใจไม่ตรงกัน
ใจไม่ตรงกันหรืออะไรอย่างงี้
ก็อย่าสรรหาทัวร์มาลงเนอะ
ก็ ใช่ ก็ไปดูสั่งไปดูกัน
ไปดูอันนี้เป็นความคิดเอ่อในแบบของเราเออเรายังไม่รู้จักใครเลยมาดูแบบไปเปลือยแล้วมาปุ๊บแล้วเราก็ดูเลยอะไรแบบเนี้ย
เรายังไม่รู้จักใครเลยเพราะว่า ใช่ เอาไว้ดูเต็มแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที
อืมเพราะว่าอีกทีหนึ่งโอเค
สำหรับวันนี้ก็
ลาไปก่อนนะครับสวัสดี
ลาไปก่อนค่ะจะมี react หรืออะไรครั้งหน้าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคอมเมนต์กันมาเยอะ
ถ้าเกิดเออ trailer มาขนาดนี้แสดงว่าซีรีส์เดี๋ยวเราอาจจะมีโอกาสได้มา react กันแล้วก็ใครนะครับอยากให้เรา
ๆใช่ ใช่
react เอ่ออะไรนะครับวายก็ได้ไม่วายก็ได้
อะไร
หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือหนังก็ได้
ใช่ใช่
หนังสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
นะเพราะเออพี่สกอตชอบดูหนังในโรงอยู่อะไรแบบนี้หรือว่ารีวิวคอหนัง
ใช่
หรือหนังแนะนำให้เกรดอะไรก็
อือฮึ
คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ใหม่สำหรับช่องเราเลย
ใช่แล้ว
นะครับ เจอกันนะครับคลิปหน้าครับลาแล้วสวัสดีครับ
เจอกันค่ะ สวัสดี